ภาษาอังกฤษดีมาก ถัดไปก็เป็นท่านกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็มีท่านรองนายกกอบศักดิ์สภาวสุนะครับ และผู้แทนการค้าท่านเกียรติสิทธิบอก ที่พูดได้หลายภาษา มีผมเนี่ยครับ Made in Thailand จบตรีธรรมศาสตร์โทจุฬา เขาก็เจรจาท่านนายกก็พูด ถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยสหรัฐ ทางนู้นก็เสนอประเด็นปัญหาส่วนใหญ่ปัญหาการค้าและความตกลงทางด้านการค้า ก็คือเรื่องของกระทรวงพาณิชย์โดยตรง ท่านก็บอกว่าเอาละพูดเสร็จท่านก็โยนมาเลยบอกต่อไปท่านรัฐมนตรีอลงกรณ์จะเป็นผู้ตอบ ผมเนี่ยขนลุกเลยนะ ที่เราจะตอบพวก ดีด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะ ผมก็เลยเกริ่นบอกว่าเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เนี่ยทุกคนทราบดีว่าท่านจบจากออกซฟอร์ด แล้วก็ท่านได้พูดถึงประเด็นปัญหาต่างๆ ส่วนเรื่องการตอบเนี่ยท่านก็มอบหมายให้ผม แต่ทุกท่านทราบไหมว่าผมก็จบออกซฟอร์ดเหมือนกัน
อืม
เขาก็คงจะเลิกคิ้วนิดหน่อยนะ เพราะว่าภาษาผมเนี่ยคงไม่ไม่เท่ากับท่านอภิสิทธิ์ ผมก็บอกท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านนายกเนี่ยจบ Oxford University ส่วนผมจบ Oxford Dictionary ครับ เล่มเขียวนะครับผมเล่มเขียววัดอรุณนะครับ เท่านั้นนะครับ ฮากันแบบ หัวเราะกันน้ำหูน้ำตาไหล คือฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยจะมีไอ้มุมมุมมุมแก๊กแบบนี้เท่าไหร่ ตั้งแต่นั้นมาผมพูดอะไรเนี่ยฟังหมดเลย ฟังหมดเลยนะ ก็ ก็จบภารกิจตรงนั้นไปนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่า Oxford Garden อาจจะไกลจากที่ <laughs> อาจารย์พิสิทธิ์พูด
เออฟอร์ดการ์เด้น
อันนั้นอันนั้นเกิดขึ้นที่นิวยอร์กไม่ได้เกิดที่ที่ออกซฟอร์ดอังกฤษ แต่คำตอบที่สองเนี่ยกลับมาที่อังกฤษครับ
อืม
ผมตั้งเนี่ยเพื่อเป็นที่ระลึกถึงดรสุรินทร์พิศสุวรรณ วันหนึ่งเนี่ยผมไปอังกฤษ แล้วก็ตั้งใจไปเยี่ยมดรสุรินทร์ตอนนั้นท่านมาเป็นอาจารย์พิเศษที่ออกซฟอร์ดครับ เราเจอกัน แล้วก็ท่านก็นำพาชม นำพาชม มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะ ไปชมสวนชมอะไรต่างๆ แล้วก็ห้องสมุดไปทุกที่ แต่ผมกับอาจารย์สุรินทร์เนี่ย ผูกพันกันอยู่สองเรื่องสามเรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือว่า ตอนผมเรียนธรรมศาสตร์ ท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาผม ตอนลงมาเล่นการเมืองก็อยู่พรรคเดียวกันทำงานด้วยกัน และวันที่ท่านก่อนเสียชีวิตหนึ่งวันเนี่ยเราไปขึ้นเป็นองค์ปาฐกด้วยกัน ในเรื่องอาเซียน ซึ่งสมาคมส่งเสริมความสัมพันธ์ อาเซียนเนี่ยก็ให้ผมกับท่านสุรินทร์เนี่ยเป็นองค์ปาฐก แล้วเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านจะต้องกลับนคร ท่านเพิ่งกลับจากต่างประเทศมา จะกลับไปเยี่ยมคุณแม่ วันรุ่งขึ้นตอนสายๆเนี่ยคนโทรมาบอก ท่านสุรินทร์เสียชีวิตแล้ว ผมไม่นึกว่าเป็นท่านอาจารย์สุรินทร์พิศสุวรรณนะ ผมบอกสุรินทร์ไหน ไม่ได้มีความคิดเลยว่าจะเป็นท่านสุรินทร์พิศสุวรรณ แต่ก็เป็นอาจารย์สุรินทร์พิศสุวรรณ ก็เลย ตั้งชื่อนี้ได้เหตุที่สอง เป็นที่ระลึก ถึง ท่านดรสุรินทร์พิศสุวรรณครับ ครั้งหนึ่งที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันที่ออกซฟอร์ดนะครับ ถูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผม ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงแล้วกัน
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ